เบนเนตซีนีของเราเนี่ยก็สามารถฟอกได้ทั้งใบหน้าและร่างกายเลยนะคะช่วยในเรื่องลดสิวลดฝ้าลดรอยจุดด่างดำที่อยากทำให้ผิวดูขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ
คุณลูกค้าเคยใช้สบู่ BENNETT ซีนีของเราไหมคะ
เคยค่ะใช้ประจำคือเป็นคนแพ้ง่ายแล้วก็พอใช้แล้วไม่แพ้ค่ะว่ากลิ่นหอมแล้วก็สะอาด
เคยใช้ อ่าเป็นคนแพ้ง่ายใช้แล้วไม่แพ้กลิ่นหอมสะอาด
ใช่
ฟอกตัวไม่เหนียวเหนอะหนะใช่ไหมคะประทับใจอะไรกับ
ค่ะ
BENNETT ซีนีของเราคะหลังจากที่ได้ใช้ไป
ใช้แล้วรู้สึกว่าสิวหายเกลี้ยงเลยค่ะ สะอาดด้วยค่ะ ขาวขึ้นเลยค่ะ เพื่อนๆก็ทักค่ะ